สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตามน้องแทนพี่น้อง น้องแทนไปขอปู่ขาว ได้เจ็ดศูนย์ห้าพี่น้อง เลขออกห้าศูนย์พี่น้องเอ้ย ตามต่องวดพี่น้องเราว่าน้องแทนบอกต่องวดบอพี่น้องไปเลยค่ะ
จอยวิทหัว พี่น้องเอ้ยอาจารย์แทนกลับมาอีกแล้ว อาจารย์แทนให้
บ้ายตายอาจารย์แทน
อาจารย์แทนให้เจ็ดศูนย์ห้าพี่น้อง
ป้าเครียด
คลิปแรกเพิ่นบ่ให้คลิปโค้งสุดท้ายของน้าจอย อาจารย์แทนให้เจ็ดศูนย์ห้าตัดให้เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้า ออกห้าศูนย์ล่างพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีบ่น้อมาเบิ่งบรรยากาศของน้าจอยค่ะน้องแทน เพิ่นคลิปโค้งสุดท้าย เพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดหยังก็คือเพิ่นจับปิงปองกับปู่ขาวเตะ
ค่ะ
ปาดอาจารย์
มึงอาจารย์มึง่พี่น้องเครียดเครียดไปแล้วพุ่นนะ
แม เครียดให้ไผเครียดให้นนทิยาบ่นนทิยาบ่ซื้อ
บอ
บ่ อาจารย์แทนเครียดให้ไผ แม
โอ่เคบ่เครียดก็บ่เครียด
บ่เครียดดอกโอ้ ยพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีบ่น้อ มาให้ค่าขนมอาจารย์เด้ออาจารย์บ่เครียดจังได๋คือเฮ็ดหน้าจังซั่น ปาดเว้ารู้เรื่องเนาะบ่เครียดดอก
เออแตกหมดแล้วไปขึ้นกองฟางไป
แตกเลยเนาะออกหาศูนย์ลางเลย
อืมแต่งไปแล้วเนาะ
เอาอะไร
น้าจอยได้ซื้อบ่
บอค่ะ
นั่นโอ้ยอาจารย์แทนเครียดให้น้าจอยฉันบ่ได้เครียดให้ เอฟ ซี
บ่เครียดหรอก
บ่เครียดดอก
อืมบ่เครียดดอกโอ้บักหลาคือเก่งแท้ลูก
มันมีใหม่อยู่เนาะลูกเนาะงวดหน้ามีใหม่อยู่เนาะปาด ภูขาวคือให้คักแท้ว่า ให้อาจารย์แทนมา
ดิอืม
เขาลงตั้งก่อนเลขออกหลายมื้ออยู่เด้น้าจอยก็บ่ฝันเลยบ่น้าจอย
บอ
ถือบ่ได้เงินถือบ่ซื้อโตบ่ได้เงิน
เอาก็ว่าถือบ่ได้เงินถือจังได
มันสามสิบเจ็ดมันมาซื้อสามเจ็ดสาม
อืม
แม่อยากเขียนนะ
เอามันกับบ่ได้
อื
ย่าบอกว่า
สองโต
มานั่งนี่มา
ก็บ่ได้ซื้อเลยบ่น้าจอย
อ่าอาจารย์แทนก่อยเลยศูนย์แล้วบาดนี้
อาจารย์แทนศูนย์
อาจารย์แทนศูนย์แล้วพี่น้องเอ้ย
ยาวคัน เอฟ ซี โอนมาฝากค่าขนมมาให้นนทิยาจะยายนนทิยาเสียมาให้อยู่อย่าเฝ้าเครียด
เสีย ถ้วย ถ้วยจานกะละมังหมดเลยพี่น้องเอ้ย
แปลกเนาะ
ศูนย์ศูนย์ให้ว่าบ่มีบ่มีคนซื้อนำก็บ่จัก
เพิ่นเครียดให้แม่เพิ่นแม่เพิ่นบ่ซื้อจักบาท <laughs> บ่ชุนดอก
คุณไปนั่งเปไป
พ่อบ้านก็บ่ได้ซื้อเลยบ่นะจอยอืมถามโต
บอค่ะ
จักสิว่าจะได้ถามจังได๋นี่ก็ตายน้ำหกศูนย์พี่น้องเอ้ย
ได้หก
มับคอรออยู่นี่
เลขจริงๆเลขเขาหลายอยู่เด้อพี่น้องของพระอาจารย์ปริศนากับเขาของพ่อเมียนพ่อเมียนฝันว่าคนเต้นอยู่ใต้ถุนบ้าน
แม่นค่ะ
แม่ย่อมบ้านเลขที่แม่ย่อมห้าศูนย์ตัวเดียวเพิ่นบอกว่าต้องเป็นล่างเพราะเต้นอยู่ใต้ถุนบ้านเพราะบ้านเพิ่นมีสองชั้น
มันไม่ออก
เข้าหลายอาจารย์อยู่เด้ ยายอัน
แม่ทองดีกับเขาพี่น้องเลขตัวเดียว
แม่ท่องดีเลขเลขอ่าผีอันนั้นไหม
ผีโบราณที่
ผีโบราณมาบอกศูนย์ห้าหางเดียวบ่ออกบ่ต้องถามบ่ต้องมาเจอกันอีกพะนะ
มาบอก
พี่น้อง เอฟ ซี บ่รู้ได้เบิ่งว่าแต่บางบางคลิปนี่จะอยู่ช่องใหญ่บางคลิปจะอยู่ช่องน้อยเอ่อจังเอ่อ เอฟ ซี คนเลยก็ให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์ให้มื้อนี้เฮาก็เอาไปลง ลงตอนสายๆบ่รู้ว่า เอฟ ซี เห็นบ่นะคะนะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้าจอยก็นนทิยาเป็นสะพานบุญให้
มื้อเช้าถามว่า อันไอ้แทน ไอ้แทนเฮาสิถูกเลขบ่ไอ้แทน อัน อันอ้ายว่าอ้ายสิถูกอยู่ <laughs>
เดี๋ยวได้ว่าจะ
อืมว่าของซั่นเลยติ
ไปเลี้ยงงัวนำกันอ้ายว่าอ้ายสิถูกเลข
อืม
เจ้าเจ้าก็บ่ได้เอาเลขลูกไปซื้อเลย
บ่
อืม
เลขก็พูดน้องมันเพิ่งออกไปแล้วหาหนึ่งเนาะมันก็เลยมันออกไกลกันโพด
ออกห้าหนึ่งมาออกห้าศูนย์
ว่ามันสิว่าคือสิออกเรียงกันคักแท้
จากงวดหน้าสิบ่ยังโดน
งวดงวดหน้ามีเจ็ดหลายตัวมันจะมาเจ็ดซั่นวะ
อืมต้องมีเจ็ดอีก
อืมแต่ว่าเลขธูปอยู่วัดเพิ่นบ่ได้จุดได้บ่นะจอย
เพิ่นเพิ่นจุดอยู่ค่ะ
เพิ่นได้ตัวใดเขาบ่ได้มาสัมภาษณ์เจ้า
เพิ่นได้เจ็ดศูนย์สามมั้ง
อืม
เจ็ดศูนย์สามเนี่ยค่ะเฮามาตามก็บ่เข้าเนาะ
บ่เข้า
เข้าเจ็ดกับสามเนาะมันมีเจ็ดสองตัวเนาะต้องเป็นเจ็ดเจ็ดสามจังสิได้เนาะ
แม่น แม่นค่ะโอ้เจ็ดเจ็ดสามรวยเลยล่ะเนาะ
อืม
เมื่อวานเราไปสัมภาษณ์ผู้ใดบอกว่าเจ็ดกับสามไม่มาด้วยกัน
พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่จาน
วิจารณ์บอก
เอามันคือมาคู่กันช่องเหรอ
ก็ยังว่ามันบ่เป็นตามาบางคนว่าเลขดับ
อืม
มันก็มามันมันบ่มีเลขดับบ่มีเลขอันนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อืมมันบอก
ตามที่เราไปหาคลิปมาเนี่ย
อาจารย์แทนเอ้ยมาบอกเลข เอฟ ซี นะลูกเบ้า
อาจารย์แท่นเครียด
อ้าเพิ่น
เครียดว่าแม่จอยบ่ซื้อ
มีผู้ใดซื้อเลขเพิ่นเครียด
แล้วเพิ่นสิอาจารย์แทนสิบอกอีบ่น้องว่านี่มีกินหลังไห้เลย
ป้าเครียดสะแงง เครียดจะมาแงงอยู่เครียดให้แม่แม่บ่ซื้อเลขพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเครียดว่าน้าจอยบ่ซื้อจากนั่งอยู่ชั้นสองขึ้นไปนั่งอยู่ชั้นสามพี่น้องเครียดคักบ่เครียดคักพุ่นน่ะโอ้ยอยู่ทั้งของฟาง
ตกกองฟังได้ลูกเคย
จักสิวางใด
เรียบร้อย
บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าสิออกตัวใด
มาหันมาหันก็มันสิเขียนมันตกกล่อง
บ่คันรู้ว่าสิออกตัวใดก็สิซื้อไว้แหล้วเนาะ
แม่น
แนวแม่เพิ่นก็บ่มักแม่นบ่น้าจอย
แม่น
เจ้าบ่ได้อยู่ในสมองเล่นบ่ศูนย์ห้า งวดก่อนนี่ออกห้าหนึ่งเนาะงวดนี้ออกห้าศูนย์ไผสิคิด
ว้ายบ่แน่เดะคันมันออกสามเจ็ดเจ็ดห่าเที่ยมันออกมาร้อยออกเจ็ดต่อกันอีก
พี่น้อง
แม่นอยู่เป็นไปได้อยู่
มันหันมันหันมันมีศูนย์หลายแม่นบ่
อืมมาในงวดนี้เจ็ดสองโตพุ่น
ก็เลยว่า มีอันโอ๊ยว่าแม่นมันสิเข้าเลขบักแทนแล้วบ่มันก็มีศูนย์หลายคักแท้
แม่นศูนย์สองตัวมันเลยเหลือตัวหนึ่งเนาะลงรางเลยก็มาได้
แม่น ห่าแต่มันเหลือเจ็ดอีกตัวหนึ่งเฮ็ดจั่งใด
อาจารย์แทนสินสิฮอดนี่สิไปหาปู่ขาวให้บ่นอนี่เนาะ
ไปครับ
ว่าเพิ่นเครียดจังไดก็พาไปเด้อเนาะจอยคันเกิด
เอา อันอันเราอยากไปดิเห็นบ่เราลบเราอยากไปดิเราได้เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าน่ะเรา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 อยากไปนั่น
มันถือเสื้อแล้ว
แม่นบ่แม่นว่าเจ้าพาไปพลาการเนาะ
แม่นอยากไป อยากไป อยากไปจูบไข่
อืมอยากไปโจกไข่
มันร้องเพลงไปนำทางโอ๊ย
ให้อีหลีเนาะปู่ขาวให้อีหลีให้อาจารย์แทน
แม่น
แต่ว่าบ่รู้ว่า เอฟ ซี โชคดีบ่นะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้าจอยนะคะ อยากซอยค่าน้ำค่าไฟซอยค่านมน้องแทนเพิ่นบ่ทันเซานมเด้อค่ะ นะคะ
ข่อยสะออน
เจ็ดศูนย์ห้าเลขออกห้าศูนย์ลางของอาจารย์แทนนะคะ นะคะก็คอยโทรมาติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์ไลน์สิเป็นนนทิยาสีรอดนะคะ ถ้านนทิยาพารวยไลน์ปลอมเด้อพี่น้อง บอกไว้ก่อนไลน์ปลอมนี่นนทิยาพารวยไลน์ปลอมนะคะ อย่า add ไลน์นั้นนะ
อืม
ไลน์จริงนนทิยาสีรอดนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญก็น่าจอยนะคะ เพิ่นจะได้มีกำลังใจพาลูกเพิ่นไปหาปู่ขาวอีก <laughs> จากบ้านเพิ่นไปหาปู่ขาวบักไก่เด้อพี่น้อง เข้าไปในป่า
อืมยุ่งกะหลายพี่น้องเอ้ย
อืมนะคะอาจารย์แท่นเพิ่นงอนเพิ่นบ่ยอมมาให้ เอฟ ซี เห็นหน้าเลย คือเครียดเป็นคือน่ะจอยน้อยๆก็เครียดเป็นเนาะ
โอ้เครียดเป็น นี่เด้อยายแป้งข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
สิว่าแม่บ่ซื้อนะคะเอาจังตามน้ำกันนะคะงวดสิมานี่จังมาติดตามต่อตามต่อสินนี่สิไปให้บ่นอนนี่สินแรกอาจารย์ แม
มาบอกมาบอกเลขเล่าดูนี่เย็นนี่จะออกเลขเล่าบ่เบอร์อื่นนี่เร็ว
่ บ่ปะนะ
เรียกบักลาเร็ว
เดี๋ยวมันก็ไป มันอยากแอววะเดี๋ยวมันก็ไป
ไปหาปูขาวมีน้ำแดงกินได้ลูก
บ่งวดไปมึงหันบ่มีน้ำแดง <laughs>
อื
โอ้น้ำแดงเบิด
ม
อืมเมื่อนั้นยายก็ไปไหว้สองขวดอยู่บ่มีบ่ยั่งเลยบ่แสดงว่ามีคนเอา
บ่มีเลยดิ บ่ยัง
เอาจะมาตามต่อนะคะงอนเลย
เอ้ยให้เกียรติปัสสาวะแงงอยู่มาเนี่ย
เครียดเป็นนะวันมาเครียด
สุดยอด
แล้วมาบันถามอยู่ติว่าเจ้าบ่ได้ซื้อ
ใช่
บ่ได้
อืมปิดไว้ลูกปิดไว้
สถานี
อ่า
อ่าจังมาตามใหม่นะคะเพิ่นถ้ามาตามอาจสิเป็นวันพานี่เด้อนะจอย
จ้า
วันพาจะเป็นตอนเย็นเนาะ
โอ้สอนลูกสาวว่ะ
แม่น้องระดาเอาลูกสาวมานำ
ปิดไว้ลูกปิดติด
นั่งซาเล้งมาจนหัวเพิงมาเลยพี่น้อง
ฟู จะทัวฟู
หัวฟูมาเลย
พ่อจะมาเลขออกหาหาศูนย์พี่น้องเอ้ย
เลขคือบ่ออกให้ลูกไผ่ข่อย
อืม
เพิ่นให้หก
หกศูนย์นะนี่
อืม
ศูนย์เลขออกห้าศูนย์เพิ่นเครียดหลายเพิ่นพาลูกมาถ่ายคลิปเลย
อืม บัตรสมัยนะยิ้มหวานได้เด็กๆนะ
หัวฟูมาเลย
พี่นาดานาดาหัวฟูเลยพี่น้องเอ้ยแม่ขับดีๆหน่อยหนูจะตกรถเพิ่นว่า
เอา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 จังมาตามน้ำกันนะคะ
จ้ะ